สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ แน่นอนว่าเจอเจอกับรายการของเราค่ะ มานั่งพูดคุยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่หน้าจอทีวีค่ะ กดหมายเลข สิบเอ็ด นะคะ ทางดิจิตัลทีวี และสามารถกดไลค์กดแชร์ ร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านเพจ NBT South หรือว่าสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาค่ะ และในครึ่งชั่วโมงนี้นะคะคุณผู้ชมคะเราพูดคุยประเด็นเรื่องของการดูแลป้องกันโควิด สิบเก้า เพราะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ณ ปัจจุบันค่ะ ต่อให้เหตุการณ์หรือว่าลำดับของความรุนแรงแต่ละพื้นที่จะต่างกัน แต่ว่าภาพรวมของโลกเรานะคะ ณ ปัจจุบันค่ะ สถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังคงมีผู้ติดเชื้อ และก็ยังคงมีผู้ที่เสียชีวิตในเวลาเดียวกันค่ะ และในขณะเดียวกันค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงสายพันธุ์โควิด สิบเก้า ตั้งแต่ต้นคุณผู้ชมรู้จักทั้งสายพันธุ์ S L อัลฟา เบต้า แล้วก็โอไมครอนที่คุณผู้ชมรู้จัก แต่ปัจจุบันนั้นนะคะ ด้วยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและก็การกลายพันธุ์ของโควิด สิบเก้า เราก็ไม่ควรตระหนก เพราะว่าสิ่งสำคัญเราสามารถดูแลป้องกันตนเองได้ด้วย สอง อยู่นั่นเองค่ะ วันนี้เลยพาคุณผู้ชมมานั่งพูดคุยค่ะ กับคุณหมอนะคะ ที่เป็นคุณหมอจะมาพูดคุยกับเรากับประเด็นที่ สายพันธุ์โควิดที่กลายพันธุ์จะดูแลตนเองอย่างไรด้วยการป้องกันตนเองแบบ สอง อยู่ ตอนนี้เรานั่งอยู่กับคุณหมอค่ะ แพทย์หญิงนุรไลลากระจ่างลิขิต แล้วก็แพทย์หญิงศิวพรชัยหมานค่ะ ซึ่งทั้งคู่นะคะ เป็นนายแพทย์ชำนาญการพิเศษสาขาเวชศาสตร์ครอบครัวโรงพยาบาลยะลานั่งอยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้ทั้งสองท่านนะคะ มานั่งพูดคุยกับเราประเด็นเรื่องของโควิดกลายพันธุ์ พูดถึงความตระหนกก่อนค่ะ คุณหมอนุรไลลาค่ะ ความตระหนกตอนนี้กับโควิด สิบเก้า ที่กลายพันธุ์ พี่น้องประชาชนหรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยควรจะตระหนกหรือตระหนักมากกว่าคะ
อืมก่อนอื่นนะคะก็ขอนำเรียนเบื้องต้นนะคะเกี่ยวกับลักษณะของเชื้อไวรัสก่อนนะคะเชื้อไวรัสเนี่ยเขาจะมีความสามารถพิเศษในการ เปลี่ยนแปลงพันธุกรรมนะคะ แล้วก็กลายพันธุ์ได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
เราจะเห็นได้ว่าสายพันธุ์ที่มีความ สามารถในการแพร่กระจายได้ง่ายหรือว่าได้เร็วกว่าเนี่ยเขาก็จะมาแทนที่สายพันธุ์เดิมๆที่มีอยู่นะคะ
ค่ะ
อาจจะเริ่มต้น แรกจากสายพันธุ์อู่ฮั่นเนาะเป็นสายพันธุ์
ค่ะ
G สายพันธุ์แอลฟาเบต้าแล้วก็ สายพันธุ์เดลต้าเนาะคะแล้วก็จนมาถึงปัจจุบันสายพันธุ์หลักก็จะเป็นสายพันธุ์โอไมครอนเนาะ
ค่ะ
ก็สายพันธุ์โอไมครอนเองเนี่ยค่ะเขาก็มีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมอีกเหมือนกันนะคะก็จะแตกกลายเป็นสายพันธุ์ย่อยๆอีกมากมายนะคะซึ่งเราก็พบได้บ้างในประเทศไทยของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยพี่น้องประชาชนบางคนบอกว่าแต่ละครั้งมาชื่อสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์ก็มีความตกใจในการที่จะต้องดูแลป้องกันตัวเองยังไงบ้าง แต่ละสายพันธุ์จะมีผลกระทบไหมถึงชีวิตไหม คุณหมอศิวพรค่ะ ถ้าพูดถึงอย่างนี้แล้วค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนที่เขาแบบมีความตระหนก เราจะสร้างความตระหนักให้กับเขายังไงบ้างคะ
จริงๆ หลักการเบื้องต้นก็คือง่ายๆเลยค่ะ สอง ยู ตามที่พวกเราเข้าใจกันแล้วก็ได้ยินกันมานานแล้วนะคะ หรือหรือแม้กระทั่งคุณสุชาดาก็น่าจะน่าจะทราบกันพอผ่านหูกันบ้างก็คือ
ค่ะ
สอง ยู ง่ายๆเลยค่ะ หรือว่าถ้าจำไม่ได้ก็เปลี่ยนเป็น สอง ปก็ได้ค่ะ
อาค่ะ
U แรกก็คือ Universal Precaution นะคะหรือก็คือการป้องกัน
ค่ะ
U ที่สองก็คือ
ค่ะ
Universal Prevention หรือว่าปกป้องค่ะ
อือฮึ ค่ะ
ก็จะเป็น สอง ยูซึ่งเดี๋ยวจะอาจจะพูดรายละเอียดให้ฟังในในช่วงท้ายๆนะคะ
อือฮึ ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะ
อยากให้เข้าใจก่อนว่าจริงๆง่ายๆหลักหลักการก็แค่ สอง ยู ค่ะ หรือ สอง ปปาแค่นี้เอง
ค่ะแล้วทีนี้ในส่วนที่คุณหมอนุเลลาพูดถึงว่าณปัจจุบันในพื้นที่ประเทศไทยเองเนี่ยก็มีการระบาดของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า อยู่อย่างเนืองๆ บางที่เนี่ยมีแบบช่วงพีคแล้วก็ลดลงมา บางที่ก็ จากที่ไม่มีใครติดเลย กลายเป็นว่าติดเพิ่มขึ้น ทั้งช่วงเทศกาลบ้างหรือว่าหรือว่าช่วงของการที่กลับไปบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ในส่วนของประเทศไทยณปัจจุบันที่กำลังระบาดอยู่มีสายพันธุ์ไหนบ้างคะที่ที่เราเรามองว่าเป็นภาพรวมอะค่ะ
โดยสถานการณ์ปัจจุบันของประเทศของเรานะคะตอนนี้พบว่ามีผู้ป่วยที่ป่วยรุนแรงหรือว่าต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลหรือว่าผู้ป่วยที่เสียชีวิตเนี่ยมีอัตราที่ลดลงนะคะ
ค่ะ
จังหวัดเราเองก็เช่นกันในช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมจนถึงวันนี้นะคะก็
ค่ะ
พบว่ามีอัตราป่วยประมาณ ห้าถึงสิบ รายต่อวันนะคะแต่ก็
อือฮึ
ยังถือว่ายังมีคนที่ป่วยติดเชื้ออยู่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงขาลงที่ไม่ได้เจอผู้เสียชีวิตเพิ่มในในจังหวัดของเรานะคะ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสายพันธุ์ที่พบในส่วนใหญ่ในประเทศของเราตอนนี้ก็ยังเป็นสายพันธุ์หลักโอไมครอนนะคะซึ่งสายพันธุ์ย่อยที่เจอบ่อยตอนนี้ก็ยังเป็นสายพันธุ์ บี เอ จุด สี่ หรือว่า บี เอ จุด ห้า นะคะที่พบเยอะส่วนสายพันธุ์ย่อยอื่นๆอาจจะพบได้บ้างแต่ยังน้อยอยู่นะคะ
อือฮึค่ะ ค่ะ แสดงว่าในส่วนของสายพันธุ์ใหม่ที่เราพูดถึงเกริ่นไปเมื่อต้นรายการเรื่องของโอไมครอนที่เป็นสายพันธุ์ย่อย เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดห้า เนี่ย ถือว่ายังไม่มีพบผู้ติดเชื้อในพื้นที่จังหวัด YALA ใช่ไหมคะ
ในประเทศไทยเองเนี่ยตอนนี้เรามีข้อมูลเรื่องของการพบสายพันธุ์ย่อย เอ็กซ์ บี บี เนี่ยประมาณสองรายนะคะที่ที่มีรายงานข้อมูลนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นชาวต่างประเทศนะคะที่เดินทางเข้ามา แล้วก็มีชาวไทยเนี่ยที่เดินทางกลับมาจากประเทศต่างประเทศนะคะที่มาจากประเทศสิงคโปร์เนาะก็มีสองรายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังไม่ได้มีข้อมูลรายงานในข้อมูลของโควิดโลกนะคะ ว่ามีสายพันธุ์ย่อย เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่ง หรือว่า เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดห้า นะคะ เพิ่มในประเทศไทยนะคะ ตอนนี้มีแค่
ค่ะ
เอ็กซ์ บี บี เฉยๆค่ะ
ค่ะ แล้วในพื้นที่จังหวัดยะลาล่ะคะผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เป็นสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อาการยังคงเหมือนเดิมอาการเล็กน้อยหรือว่ามีอาการยังไงบ้างคะ
อืมโดยส่วนใหญ่ที่พบเจอก็จะมีอาการของหวัดนะคะ ไข้ไอเจ็บคอ
ค่ะ
มีน้ำมูกปวดเมื่อยตามตัวอะไรพวกนี้นะคะ ก็อาการก็ยังคล้ายๆเดิมค่ะ ยังคล้ายๆสายพันธุ์เดิมอยู่
ค่ะในส่วนของการรับมือในฐานะที่เราเป็นคุณหมอดูแลเป็นเวชศาสตร์ครอบครัวค่ะคุณหมอศิวพรค่ะเราเจอคนไข้ส่วนใหญ่ที่เราเจอผ่านหน้าผ่านตามาส่วนใหญ่มีอาการเป็นยังไงบ้าง
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาการเหมือนที่คุณหมอไลลาได้พูดไปเลยค่ะ ก็คืออาการก็มักจะมาด้วยอาการระบบทางเดินหายใจส่วนบนอะนะคะ ก็เช่นบางคนอาจจะมีไข้ต่ำๆได้บ้างนะคะ
ค่ะ
หรือว่าอาจจะมีไอแห้งๆ หรือบางคนก็ไอมีเสมหะ
อือฮึ
แล้วก็อาจจะมีน้ำมูก หรือบางคนอาจจะอาการน้อยมาก
ค่ะ
เช่นอาจจะแค่ปวดเมื่อยตามตัวอ่อนเพลีย หรือไม่มีอาการไปเลยก็ได้ค่ะ ในคนที่เอ่อภูมิคุ้มกันค่อนข้างดีค่อนข้างแข็งแรงค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าในส่วนของกลุ่มคนที่เปราะบาง
อือฮึ
อย่างเช่นพวกเราเข้าใจกันว่า หกศูนย์แปด พอพอพอจะคุ้นๆกันไหมคะ
ค่ะ
หกศูนย์แปด ก็คือกลุ่มคนที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปี
ค่ะ
หรือว่ามีภาวะเสี่ยงต่างๆ อย่างเช่นเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ เป็นโรคปอดอยู่เดิมนะคะ เป็นเบาหวาน หรือว่ามีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องอะค่ะ ในกลุ่มเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะแสดงอาการได้มากกว่ากลุ่มคนทั่วไป เช่นอาจจะมีเชื้อลงปอด
ค่ะ
อาจจะมีอาการหายใจหอบเหนื่อยค่ะหรืออาจจะมีไข้สูง
อือฮึ
อาจจะซึมลงประมาณนี้ค่ะ
ค่ะอันนั้นเป็นกรณีของผู้ป่วยที่ติดเชื้อแล้วก็มาหา แล้วกรณีที่เป็นแบบว่าหายไปแล้วแต่เป็นลองโควิดคุณหมอนุเดลาค่ะมีไหมคะที่มาแบบคุณหมออาการนี้ใช่ไหมแล้วเป็นยังไงต้องดูแลยังไงมีไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมเบื้องต้นต้องเรียนว่าการวินิจฉัยที่เฉพาะเจาะจงเนี่ยอาจจะทำได้ยากสำหรับลองโควิดนะคะ
ค่ะค่ะ
เราก็อาจจะต้องติดตามอาการคนไข้นะคะ ถ้าเลยสามเดือนไปแล้วยังคงมีอาการอยู่ก็อาจจะต้องตรวจเพิ่มเติมว่ามีโรคอื่นๆ มีสาเหตุอื่นๆด้วยหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
โรคสำคัญเกี่ยวกับปอดหรือว่าหัวใจอะไรอย่างนี้ก็จะต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะ
อือฮึค่ะ
ก็คุณหมอเฉพาะทางเขาจะเป็นคนตรวจเพิ่มเติมเพื่อวินิจฉัยโรคนะคะ
อือฮึ ค่ะถ้า
แล้วก็จะได้ดูแลให้ตรงสาเหตุ
ค่ะถ้าพูดถึงในพื้นที่จังหวัดยะลาล่ะคะผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่ติดโควิด สิบเก้า เนี่ยณตอนนี้เป็นกลุ่มช่วงอายุไหนซะมากกว่าถ้าณตอนนี้เป็นภาพรวมที่คุณหมอเจอ
ตอนนี้ภาพรวมใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่หรือว่าอยู่ในในกลุ่มหกศูนย์แปดคะ
อืมน่าจะยังเป็นกลุ่มผู้ใหญ่อยู่นะคะ
อ่า
ส่วนกลุ่มหกศูนย์แปด ก็มีบ้างประปรายนะคะ
ค่ะ
น้อยมากค่ะ เพราะว่าตอนนี้เรามีบริการเรื่องของ
ค่ะ
Admit Home Ward นะคะ ในผู้ป่วยกลุ่มหกศูนย์แปด
อา ค่ะ
ที่
ค่ะ
ที่มีอาการเล็กน้อย แต่ว่ายังไม่ได้มีปัญหาเรื่องของหอบเหนื่อยหรืออาการที่รุนแรงอะไร
อือฮึ
เราก็จะมี การดูแลแบบ Home Ward นะคะ จะเป็น
ค่ะ
ลักษณะคุณหมอแล้วก็คุณพยาบาลที่ที่ที่ดูแลเนี่ยค่ะ เขาจะโทรติดตามอาการผู้ป่วยกลุ่ม
อา
หกศูนย์แปด ที่
ค่ะ
สามารถดูแลตัวเองได้ที่บ้านนะคะ
อือฮึ ค่ะ
ประมาณ สาม วัน ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็สามารถดูแลตัวเองได้ที่บ้านต่อได้เลย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ แสดงว่าเรื่องของการบริหารจัดการการดูแลสุขภาพของในพื้นที่จังหวัดยะลาเราเองเนี่ยมีการบริหารจัดการได้ดี และในส่วนหนึ่งก็คือพี่น้องประชาชนใครที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็สามารถดูแลตนเองอยู่ที่บ้านได้
ได้
โดยการเช็คผ่านไลน์ของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเอง อสมเอง คุณหมอเองก็ติดตามทางไลน์ ถ้ามีอาการรุนแรงก็เข้ามาที่โรงพยาบาล เราก็ยังใช้ระบบนี้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่
ทีนี้คุณหมอศิวพรคะ ส่วนหนึ่งเราทราบว่าโรงพยาบาลยะลาเราปรับแผนในเรื่องของการฉีดวัคซีน ทั้งในที่ตั้งเราก็ทำ เชิงรุกเราก็ยังขับเคลื่อนอยู่ อยากจะให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าเชิงรุกณตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วคะ
เชิงรุกจริงๆเราก็จะมีการเอ่อออกไปตามชุมชนต่างๆนะคะหรือว่าสถานที่ที่มีผู้คนอยู่มากแล้วก็อาจจะไปตกลงกับอย่างเช่นเป็นกิจการก็ตกลงกับเจ้าของกิจการก่อนว่าพร้อมที่จะให้แบบว่าไปฉีดวัคซีนเชิงรุกหรือเปล่า
ค่ะ อา ค่ะ
ค่ะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะได้ผลตอบรับค่อนข้างดีนะคะเพราะว่าทุกภาคส่วนเนี่ยก็ให้ความร่วมมืออย่างดีในการป้องกันโรคโควิดนะคะ
อือฮึ ค่ะ
รวมถึงไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือว่าสถานที่ประจำชุมชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ความร่วมมือกันดีหมดเลยทุกทุกภาคส่วนจริงๆค่ะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ กลับมาที่ สอง ยู ที่คุณหมอศิวพรพูดว่าเดี๋ยวเราจะขยายความ สอง ยูให้ฟังว่าทำยังไง
อ๋อได้ค่ะ
สอง ยู เอา ยู แรกก่อนที่บางคนอาจจะทำอยู่หรือบางคนอาจจะลืมปฏิบัติตน
ได้ค่ะ
ค่ะ
U แรกเนี่ยก็คือ Universal เอ่อ Precaution นะคะ
ค่ะ
ง่ายๆเลยก็คือเท่ากับการเอ่อป้องกัน
ค่ะ
ค่ะ ตัวย่อของเราก็คือ ดี เอ็ม เอช ที
อืม
ดีเอ็ม เอช ที นะคะน่าจะพอผ่านหูกันมาบ้างแล้วซะส่วนใหญ่เนาะ
ค่ะ อือฮึค่ะ
D ตัวแรกนะคะก็คือ distancing นะคะ หรือว่าการเอ่อเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลนะคะ
ค่ะ
ง่ายๆเลยค่ะ ถ้าสมมุติเราออกไปสถานที่ที่มีคนหมู่มาก แหล่งชุมชน อย่างเช่นห้างสรรพสินค้า ตลาดสด หรือว่าอาจจะไปพบเจอเพื่อนๆที่โรงเรียนที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อย่างน้อยให้พยายามเว้นระยะประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรเพราะอะไร
อือฮึ
เพราะว่าการติดเชื้อโควิดเนี่ยมันติดจากเอ่อสารคัดหลั่งถูกไหมคะ เวลาเราพูดหรือว่าไอจามเบื้องต้นเนี่ย
ค่ะ
การที่เราอยู่ห่างกันระยะ หนึ่งถึงสอง เมตรเนี่ยมันช่วยเอ่อป้องกันการกระเด็นของเชื้อเนี่ยจากผู้ที่เป็นไปสู่ผู้ที่ไม่เป็นได้
อือฮึ
มันก็จะช่วยลดความเสี่ยงของเราได้ส่วนหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วในส่วนของ
อันนี้ก็คือดีตัวแรก
ยู แรก ยู ที่สอง เมื่อกี้เราพูดถึงเชิงรุก ทีนี้เชิงรุกเราก็มีทั้งกระตุ้นให้พ่อแม่ผู้ปกครองพาน้องๆมาร่วมฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นการป้องกัน ยูที่สองค่ะ เรื่องวัคซีนเป็นยังไงคะ
อ๋อ เรื่องวัคซีนตอนนี้นะคะ ทางโรงพยาบาลเนี่ยก็อย่างที่คุณสุชาดาถามเลยก็คือว่ามีทั้งเชิงรุกแล้วก็เชิงรับเลย
ค่ะ
ในเชิงรับเนี่ยเราจะเปิดรับบริการฉีดวัคซีนทั้งที่โรงพยาบาล
อือฮึ
YALA ก็มีนะคะ
ค่ะ
ถ้าท่านใดสนใจเนี่ยสามารถไปติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ แล้วก็แจ้งว่ามีความประสงค์อยากจะฉีดวัคซีนค่ะเราพร้อมให้บริการตลอดนะคะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
หรือว่าจะเป็นตามที่ใกล้พื้นที่บริเวณบ้านของท่านที่ท่านสะดวกเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองแต่ละแห่งต่างๆนะคะ
อือฮึ
ตอนนี้ก็จะมีที่คลินิกหมอครอบครัวนะคะ ที่ผังเมืองสี่ซอยยี่สิบสี่
ค่ะ
คุณสุชาดาเคยไปใช้บริการบ้างไหมคะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
ค่ะ ผังเมืองสี่ซอยยี่สิบสี่นะคะ เปิดฉีดวันอังคารกับวันพฤหัสช่วงบ่ายค่ะ
อือฮึ
แต่ว่า หากมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราจะแจ้งให้ทราบผ่านทางหน้าเพจหน้า Facebook อีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ
หรือว่าไม่ว่าจะเป็นที่ศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองตรงสเตงนอกนะคะ ก็จะเปิดฉีดฉีดวัคซีนให้เหมือนกัน
ค่ะ อือฮึ
หรือว่าอาจจะเป็นที่รพสตหรือว่าโรงพยาบาลโรงพยาบาลรพสตอะค่ะ ก็จะเปิดฉีดเหมือนกัน
ค่ะ
สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุขใกล้บ้านของท่านได้เลยค่ะ
อือฮึค่ะในส่วนตรงนี้ค่ะคุณหมอนุเดลาค่ะเราประชาสัมพันธ์อยู่ตลอดว่าให้พ่อแม่ผู้ปกครองได้สร้างความตระหนักในการฉีดวัคซีน
ค่ะ
บางคนก็กล้าที่จะไปฉีด บางคนพอโดนเข็มที่หนึ่งเข็มที่สองน้องๆกลัวที่จะไปฉีด ตรงนี้เราเรามีเรามีข้อแนะนำสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองเพื่อที่จะช่วยป้องกันน้องๆได้ค่ะ เรามีข้อแนะนำอะไรสำหรับผู้ปกครองไหมคะ
อืมหมายถึงว่า
การฉีดวัคซีน
ระมัดระวังในเรื่องของผลข้างเคียงหรือว่าอะไรเอ่ย
จะด้วยค่ะ แล้วก็เรื่องแบบว่าบอกน้องๆว่าต้องมาฉีดนะลูกนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ฉีดเนี่ยเดี๋ยวมันจะทำให้อาการรุนแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็ก็อาจจะเล่าถึงเรื่องของความรุนแรงของโรคที่อาจจะเป็นไปได้ในเด็กเล็กหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อที่จะให้เขาตระหนัก
อืม ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ตระหนักได้ถึงเหตุผลที่ว่าจะต้องมาฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันนะคะอาจจะยกตัวอย่างเกี่ยวกับกลุ่มคนที่มีอาการ
ค่ะ อือฮึ
ให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ แล้วณปัจจุบันนี้เรายังคงได้รับการตอบรับในการให้ความร่วมมือของพี่น้องประชาชนมากน้อยแค่ไหนคะในพื้นที่เขตเมือง YALA เนี่ยค่ะ
อืมเท่าที่ดูที่ทำเชิงรุกแล้วก็ทั้งเชิงรับก็มีมีมีผลตอบรับที่ดีนะคะผู้ปกครองก็พาเด็กมาแล้วก็มีคุณครูนะคะพาน้องๆมาฉีดวัคซีนกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วในส่วนของกลุ่ม หกศูนย์แปด แล้วคะคุณหมอศิวพรคะยังคงแบบมาจูงมือกันมาคุณตาคุณยายยังมากันเยอะไหมคะ
อ๋อ อันนี้ยังยังยังเห็นอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ ก็เป็นสิ่งที่รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจในคน YALA บ้านเรานะคะ ที่ยังมีความตระหนักถึงความรุนแรงของตัวโรคเนาะเกี่ยวกับสุขภาพ
ค่ะ อือฮึ
เรื่องนี้ก็คือบางครั้งก็อาจจะเห็นแบบคุณลูกนะคะ จูงมือทั้งคุณยาย
ค่ะ
แล้วก็ลูกแล้วก็คุณหลานมาด้วย แล้วก็มาฉีดกันพร้อมกันค่ะ
อือฮึ ค่ะ
ซึ่งทางในส่วนของแพทย์เองหรือว่าทางทีมสาธารณสุขเองเนี่ยเราก็ ก็คือดีใจนะคะ จะบอกเลยว่าดีใจ แล้วก็อยากจะรณรงค์ให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมกัน เอ่อ ฉีดวัคซีนเพื่อเป็นการป้องกันตัวเองในเบื้องต้นนะคะ
อือฮึ ค่ะ บางคนบอกว่าฉันเนี่ยป้องกันแล้วดีที่สุดแล้ว
ค่ะ
บางคนก็ยังติดอยู่ เหตุผลที่ยังติดอยู่เพราะอะไร ส่วนหนึ่งคือความเสี่ยง คุณหมอนุไลลาค่ะ ความเสี่ยงของแต่ละคนที่ทำกิจกรรมเดิมๆ หรือทำกิจกรรมเสี่ยง มีกิจกรรมอะไรที่เสี่ยงสำหรับเขาอยากจะสร้างความตระหนักให้เขาอะค่ะ
สำหรับกิจกรรมที่มีความเสี่ยงในการติดเชื้อก็น่าจะเป็นลักษณะกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มกันหมู่มาก
อา
หรือว่า
ค่ะ
แบบอยู่ในสถานที่ที่มันแออัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อือฮึค่ะ
อากาศถ่ายเทไม่สะดวกหรือว่าแสงแดดเข้าถึงไม่ได้ไม่ดี ลมพัดผ่านไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะต้องมีการเว้นระยะห่างที่เหมาะสมนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีความจำเป็นที่จะต้องร่วมกิจกรรมที่รวมกลุ่มคนเยอะๆเนี่ยก็แนะนำเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยนะคะ ล้างมือบ่อยๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่สำคัญที่สุดมองว่าการสร้างเสริมสุขภาพให้ตัวเองเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ว่าจะการต่อสู้กับโรคภัยต่างๆ หรือว่าการต่อสู้กับเชื้อโรครวมถึงโควิดเองด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองเหมือนเวลาเราส่งนักเรียนไปโรงเรียนเนี่ย เราก็จะฝากความหวังไว้ที่คุณครูหมดเลย แต่จริงๆความสำคัญของพ่อแม่ผู้ปกครองพื้นฐานของการดูแลสุขภาพ คุณหมอศิวพรค่ะ พ่อแม่ผู้ปกครองสำคัญยังไง ต้องดูแลลูกยังไงเพื่อที่ให้เขาพร้อมไปเผชิญภัยข้างนอกและกลับมาก็ยังสุขภาพดี
เชิญค่ะ
เขาจะต้องรีเช็คลูกยังไงบ้างคะ
หลักๆเลยนะคะ เหมือนที่คุณหมอนุไลลากล่าวเลยก็คือเราเริ่มจากตัวลูกของเราก่อนพยายามเสริมสร้างตัวลูกของเราเนี่ยให้แข็งแรง
อ่าค่ะ ค่ะ
เนาะ แล้วก็ เอ่อ ก็ต้องอาจจะต้อง เอ่อ สอนเขาอะค่ะว่าการอยู่ข้างนอกเนี่ยมันอาจจะนำเชื้อเข้ามาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อือฮึ
ถ้าหากน้องเนี่ยหรือลูกเนี่ยจะต้องมีการรวมกลุ่มกับเพื่อนๆ ก็อาจจะต้องให้ใส่แมสใส่หน้ากากตลอดเวลา
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็พยายามล้างมือบ่อยๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยล้างมือก่อนทานอาหาร แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงการเอามือเนี่ยค่ะมาจับหน้าจับผมจับจมูกจับปากเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ล้างมือก่อนทานอาหารทุกครั้ง อันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
เอ่อ การป้องกันเบื้องต้นที่ช่วยได้เยอะ
อือฮึ
แล้วก็อีก อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือว่าผู้ปกครองเนี่ยต้องพยายามสังเกตอาการบุตรหลานของท่านเอง
ค่ะ
เช่นสมมุติว่าเริ่มมีอาการแปลกๆและ เช่นกลับบ้านมาเริ่มไอนะ ลูกเริ่มไอ เริ่มมีไข้ หรือลูกดูหอบเหนื่อยแปลกๆเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
อันนี้อยากให้ลองตรวจเองเบื้องต้นก่อนก็ได้ค่ะ อาจจะเป็น
ค่ะ
สวอป เอ ที เค ที่ทุกท่านทราบกันนะคะแล้วก็ถ้าไม่เจออาการยังไงอาจจะลองสังเกตอาการหรือจะลองมาปรึกษาแพทย์
อือฮึ
อันนี้ก็ยินดีเช่นกันค่ะ
ค่ะ แล้วในส่วนของแมสเมื่อกี้คุณ คุณ คุณหมอพูดว่าแมสเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากๆเลย แล้วทีนี้น้องๆเนี่ยตัวเล็กๆบางทีเราจะใส่แมสแบบเป็นแมสผ้าทับแมสที่ ที่เป็นชั้นสามชั้นแบบปกติที่เราซื้อกัน เราจะทำยังไงคะคุณหมอนุไลลาคะให้น้องคุ้นชินกับการใช้แมสใส่แมสตลอดเวลาเราจะสร้าง สร้างความคุ้นชินให้กับน้องๆยังไง จะบอกผู้ปกครองยังไงคะ
อืม ก่อนอื่นเราอาจจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีในการสวมใส่หน้ากาก
อ่าค่ะ
ในเวในช่วงเวลาที่มันจำเป็นจะต้องใส่หน้ากากนะคะ เช่นออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
น้องเขาก็จะเห็นว่าคุณแม่เนี่ยได้ใส่หน้ากากเพื่อป้องกันเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ค่ะ
เขาก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไรที่เขาจะ จะ จะทำตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ก็อันดับแรกก็เรื่องของการเป็นตัวอย่างที่ดีอะนะคะ
ค่ะ
อันดับต่อมาก็น่าจะเป็นเรื่องของฝึกให้ใส่บ่อยๆจนเกิดความเคยชินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ แล้ว
ค่ะก็จะเป็นตัวช่วยที่ดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วคุณหมอศิวพรคะสิ่งที่เราอยากจะฝากบอกถึงคุณผู้ชมนะคะ ณ ตอนนี้ต่อให้สถานการณ์ดีขึ้น หรือว่าจะมีบางที่อาจจะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น สิ่งที่เราอยากจะสร้างความตระหนักสำหรับคุณผู้ชมเองคืออะไรคะ
แน่นอนเลยค่ะ ก็คือห้ามประมาทแล้วก็การ์ดห้ามตกนะคะ อันนี้สำคัญที่สุดเลย ถึงแม้ว่าตัวเลขเราจะดูลดลง ผู้ป่วยรุนแรงจะดูลดลง แต่ว่าอย่าลืมว่าโควิดก็ยังคงอยู่ แล้วก็อาจจะอยู่กับเราต่อไปอีก
ค่ะ
ก็ไม่ทราบได้เหมือนกันว่าอาจจะอยู่ไปอีกนานเท่าไหร่นะคะ
อือฮึ
สิ่งสำคัญที่อยากจะกล่าวทิ้งท้ายไว้ก็คือ เอ่อ สอง ยู นะคะ ที่ได้กล่าวไปตอนแรก เดี๋ยวจะขอขยายความเรื่อง สอง ยู อีกสัก สักหน่อยนะคะ
ค่ะ
U แรกก็คือ Universal Precaution นะคะ ประกอบไปด้วยตัวย่ออีกนะคะ ก็คือ ดี เอ็ม เอช ที ดี เอ็ม เอช ที นะคะ ตัว D ตัวแรกก็คือ distancing หรือว่าการเว้นระยะห่างเหมือนที่ได้กล่าวไปในตอนแรกนะคะ ก็คือให้เราเนี่ยห่างกับเพื่อนเราหรือคนใกล้ชิดเนี่ยอย่างน้อยสัก หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ป้องกัน เอ่อ สารคัดหลั่งของคนอื่นเนี่ยมันกระเด็นมาโดนเรานะคะ จะได้ป้องกันการหายใจเข้าไป แล้วก็ตัว M เนี่ยก็คือตัว mask ค่ะ ที่ได้กล่าวไปนะคะ mask เนี่ยอย่างเดี๋ยวนี้ก็เห็นบ่อยนะคะ บางท่านก็ใส่แล้วก็หลุดมาใต้คางถูกไหมคะ เอ่อ แมสเนี่ยที่ดีเนี่ยควรจะใส่ให้ครอบครอบจมูกแล้วก็ครอบปากค่ะ เพื่อป้องกันสารคัดหลั่งเนี่ยกระเด็นออก เอ่อ ไปเหมือนกัน แล้วก็แมสเนี่ยแนะนำว่า เอ่อ ใช้แค่วันละหนึ่งแผ่น ไม่ ไม่ควรกลับมาใช้ซ้ำนะคะ
ค่ะ
เอ่อ แมสเนี่ยถ้าเป็นแมสสามชั้นเนี่ยก็ใช้เสร็จแล้วทิ้งเลย ไม่ต้องเอามาซัก ไม่ต้องมาตากแดด ก็คือต้องเปลี่ยนอันใหม่นะคะ อันนี้คือเรื่องของแมส แล้วก็พยายามใส่ เอ่อ ให้ ให้ ให้ครอบปิดจมูกปาก อย่าให้เหลือช่องว่างค่ะ อันนี้ก็จะช่วยได้เยอะมากๆเลยในส่วนของแมสนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ ตัว H ก็คือ hand washing นะคะ hand washing หรือว่าการล้างมือ การล้างมือเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน หรือแม้กระทั่งก่อนโควิดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญในการล้างมือถูกไหมคะ อยากแนะนำให้เราพยายามหมั่นล้างมือนะคะ อาจจะล้างมือด้วยสบู่ธรรมดาก็ได้ก่อนจะทานข้าว หรือว่าถ้าเราเผลอจะชอบเป็นคนเอามือจับหน้าจับหูอะไรเงี้ยค่ะ พยายามแบบล้างมือบ่อยๆ
ค่ะ
อาจจะพกเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์เล็กๆอะค่ะ หรืออาจจะเป็น hand gel เป็นแอลกอฮอล์เจลอะค่ะ เล็กๆนะคะ พกไว้ติดตัวก็ได้ค่ะ เผื่อเวลาเราต้องไปสู่พื้นที่สาธารณะ เช่นอาจจะต้องขึ้นรถประจำทาง ขึ้นรถเมล์รถตู้อย่างเงี้ยค่ะ เราจะต้องมีเขาเรียกว่าพื้นที่สัมผัสร่วมกันกับคนอื่นถูกไหมคะ อย่างเช่นลูกบิดเอยประตูห้องน้ำอะไรเงี้ยค่ะ ในส่วนของเจลแอลกอฮอล์หรือว่าแอลกอฮอล์สเปรย์เนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยที่ดีเลยในการทำความสะอาดทำให้พวกเชื้อที่มันเกาะอยู่ตามตำแหน่งต่างๆเนี่ยมันตายไป
ค่ะ
จะได้ไม่นำเข้าสู่ตัวเรานะคะ
ค่ะ
อันนี้คือตัว H นะคะที่กล่าวไปต่อไปเป็นตัว T ตัว T ก็คือ testing ค่ะ testing เนี่ยจริงๆอ่า ตัว T แรกเนี่ยก็คือว่าก็จะเป็นการ test เอ ที เค คิดว่าทุกท่านในที่นี้ก็อาจจะ เริ่มเริ่มทำเป็นแล้วถูกไหมคะการทำแบบ
ค่ะ
swab เอ ที เค จริงๆก็ถ้าถ้าสมมุติว่าไม่เข้าใจยังไงเดี๋ยวนี้สื่อออนไลน์ก็จะมีเยอะนะคะแล้วก็เดี๋ยวนี้ราคาก็เริ่มเริ่มลดลงแล้วเราสามารถซื้อชุดตรวจ
ค่ะ
เอ ที เค เนี่ยมา swab เองที่บ้านได้หากเราสงสัยว่าตัวเราเนี่ยมีอาการอย่างเช่นเอ่อเริ่มมีอาการแปลกๆเอ๊ะวันนี้ทำไมไอน้ำมูกแปลกๆจังเลยก็ซื้อชุด
อืม
swab แล้วก็มาลอง swab ดูได้
ค่ะ
หรือว่าเราเพิ่งกลับมาจากสถานที่ที่มันสุ่มเสี่ยงมากๆเช่นเพิ่งกลับมาจากงานคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยค่ะหรือว่ากลับมาจากตลาดที่มันดูแบบเอ๊ะสุ่มเสี่ยงจังเลยก็ลอง swab ดูหน่อย
อืม
ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าช่วงนี้พอประเทศเริ่มเปิดใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็อาจจะมีการแบบไปเจอเพื่อนฝูงไปรวมญาติอันนี้คือฝากเน้นย้ำเลยว่าถ้าท่านไหนนะคะที่มี plan จะกลับไปหาคุณปู่คุณย่าอย่างเงี้ยค่ะที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออาจจะอยู่ใกล้ๆกันเงี้ยค่ะอาจจะสวอปตัวเองไปสักนิดนึงค่ะป้องกันไว้ว่า จะได้ไม่นำเชื้อไปสู่ท่านนะเนาะเขาก็เป็นแบบบุคคลที่เรารักก็ไม่อยากจะนำสิ่งที่ไม่ดีไปให้กับกับคุณปู่คุณย่าของเราค่ะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะฝากตรงนี้ไว้ค่ะ
ค่ะ คุณหมอนุเลลาค่ะ ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมบ้างคะ
นอกจากที่ ต้องตระหนักในเรื่องของ ดี เอ็ม เอช ที หรือว่า สอง ยู แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ ขอ เชิญชวนนะคะ ให้ทุกๆท่านนะคะ หมั่นดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้แข็งแรงอยู่เสมอนะคะ เพื่อที่จะได้มีภูมิคุ้มกันที่ดีไว้ต่อสู้กับเชื้อโรคนะคะ เพราะว่าเชื้อโรคเนี่ยยังไงก็คงจะอยู่กับเราไปอีกนานนะคะ ก็คงจะต้องปรับตัวเองของเราเนี่ยค่ะ ให้มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับประทานอาหารที่ดีนะคะ
ค่ะ
ครบห้าหมู่ หรือว่าการลดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ การงดสูบบุหรี่นะคะ รวมไปถึงการนอนหลับพักผ่อน และก็การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอก็จะช่วยได้มากค่ะ ในเรื่องของการป้องกันโรคต่างๆนะคะ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอทั้งสองท่านนะคะ มานั่งพูดคุยกับเราค่ะ ประเด็นเรื่องของการดูแลนะคะ ไม่ว่าจะโควิดจะมาห้วงไหน จะมีการกลายพันธุ์อย่างไรสิ่งสำคัญค่ะ ไม่ต้องตระหนกนะคะ ตระหนักไว้ด้วยมาตรการ สอง ยู นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปนะคะ ทิ้งท้ายเชิญชวนค่ะ พ่อแม่ผู้ปกครองพาน้องๆนะคะ ไปร่วมกระตุ้นฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ เพื่อเป็นการลดทั้งอาการและความรุนแรงของโรคนั่นเองค่ะ วันนี้รายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ คุณหมอทั้งสองท่านก็ลาคุณผู้ชมไปด้วยแต่เพียงเท่านี้ วันนี้สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องสนีมีนัดกับคุณหมอค่ะ
จากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้ส่งผลกระทบทำให้เด็กเข้ารับวัคซีนตามแผนงาน สร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคลดลง ซึ่งอาจส่งผลให้โรคที่ป้องกันได้ด้วยวัคซีนกลับมาระบาดได้อีกครั้ง เช่น โรคหัด หัดเยอรมัน โปลิโอ คอตีบ ไอกรน โดยเฉพาะในระยะที่จะมีการผ่อนคลายมาตรการควบคุมป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ทำให้เด็กที่ไม่ได้รับวัคซีนมีความเสี่ยงที่จะป่วยและมีอาการรุนแรง
วันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่จะพาน้องซาเนียไปฉีดวัคซีนกลัวไหมเอ่ย
ไม่กลัว
การฉีดวัคซีนจะทำให้ดูแข็งแรงรู้หรือเปล่าคะ พร้อมไหมคะ
พร้อม
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
เอาดังๆ
พร้อมค่ะ
ไปยังคะ
ไป
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอวันนี้พาน้องซาเนียมาฉีดวัคซีนตามกำหนดค่ะ
สวัสดีค่ะคนสวยวันนี้หนูมาทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะ มาฉีดวัคซี
โอ
น
้
หนูเก่งจังเลย พร้อมแล้วนะคะ
พร้อมค่ะ
ไหมคะ
โอ้โห เก่งขนาดนี้นะ เดี๋ยวหมอจะไปเตรียมวัคซีนให้
โอเคไหมคะ
ห้ามร้องไห้นะ
โอเค
เฮ้
โอเคก่อนสัญญา
โอเค
โอเคค่ะ แล้วหลังที่น้องได้รับวัคซีนไปเราจะต้องดูแลน้องยังไงบ้างคะคุณหมอ
วัคซีนเนี่ยเวลาฉีดแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะมีโอกาสที่เด็กๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยสบายได้หลังจากฉีดนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสองวันแรกนะคะ
ค่ะ
เด็กๆก็อาจจะมีไข้ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมากอะไร ถ้าน้องมีไข้ก็กินยาลดไข้ได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าน้องมีอาการอื่นใดที่ดูผิดปกตินะคะ
ค่ะ
คุณแม่พามาหาหมอนะคะ จะดีที่สุดเลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวอีกไม่กี่วันนะคะหน่อยมีหลานที่บ้านที่กำลังจะคลอดนะคะ ไม่ทราบว่าเด็กที่คลอดใหม่จะต้องรับวัคซีนอะไรบ้างคะ
โอ้จริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยมีวัคซีนให้เด็กนะ ตั้งแต่แรกเกิดจนกระทั่งถึงโตจนถึงเข้าโรงเรียนเลยนะคะ ในโรงเรียนก็ยังมีต่อให้อีกนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าหลานเกิดมาใหม่ๆเนี่ยเขาต้องได้รับวัคซีนตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะ ตั้งแต่ตับอักเสบ บี นะคะ วัคซีนป้องกันวัณโรค บี ซี จี แล้วช่วงที่ขวบปีแรกนะคะ สองเดือน สี่เดือน หกเดือนเนี่ยเขาจะต้องได้รับวัคซีนรวมคอตีบบาดทะยักไอกรนโปลิโอนะคะแล้วก็ตับอักเสบบีรวมเป็นเข็มเดียวกันนะหมายคุณแม่ฟังหลายโรคอาจจะคิดว่าหลายเข็มนะแต่รวมเป็นเข็มเดียวกัน
ค่ะ
แล้วเขาก็ยังจะได้หยอดวัคซีนป้องกันโรคโรต้าแล้วหลังจากนั้นพอน้องนะคะอายุเก้าเดือนถึงขวบหนึ่งแถวๆนั้นนะคะเขาก็ต้องได้รับวัคซีนหัดเยอรมันคางทูมรวมทั้งวัคซีน
ค่ะ
เจ อี ด้วยนะคะแล้วพอขวบครึ่งไปนะคะแล้วก็สองขวบครึ่งไปก็ต้องกระตุ้นวัคซีนเหล่านี้ซ้ำอีกทีหนึ่งจนจวนจะเข้าโรงเรียนนะคะช่วง
ค่ะ
สี่ถึงหก ปีก็ยังต้องกระตุ้นซ้ำอีกนะคะคอตีบาดทะยักไอกรนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วัคซีนมีให้เยอะค่ะอยากให้พาไปหาคุณหมอเป็นระยะนะคะเอาตั้งแต่สองเดือนเลยนะคะ
ค่ะ โอ้ยดีจังเลยค่ะ วัคซีนเยอะเลยร่างกายจะได้แข็งแรงใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
น่ารักมากเลยคนนี้ วัคซีนเป็นอาวุธที่สำคัญในการป้องกันโรคนะคะ วัคซีนปลอดภัย มีประสิทธิภาพสูง และยังสามารถลดความรุนแรงของโรคได้ด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมพาบุตรหลานไปรับวัคซีนจำเป็นตามช่วงอายุนะคะ กระทรวงสาธารณสุขได้จัดสรรวัคซีนจำเป็นสำหรับเด็กไทยทุกคนทั่วประเทศค่ะ ขอให้พวกเราพาบุตรหลานไปรับวัคซีนตามวัยอย่างเหมาะสมค่ะ เพื่อเด็กๆของเราจะได้เติบโตแข็งแรงและมีสุขภาพดีตลอดไปค่ะ
ผู้ปกครองสามารถพาบุตรหลานอายุแรกเกิดถึง ห้า ปี เข้ารับการฉีดวัคซีนตามช่วงอายุที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด ได้ที่สถานบริการสาธารณสุขของรัฐใกล้บ้าน โดยไม่มีค่าใช้จ่าย